สวัสดีครับผมนิโตซีเกมเมอร์ อยู่กับคุณ WingADiaEm เล่นไพโลครับ พูดหน่อยดิวะ
สวัสดีครับ
โชว์ดิโชว์งานที่จะเห็นโชว์
บอกจริงเลยนะไม่ใช่ มึงคิดไงว่ามาอัดกู
เออแขกรับเชิญพิเศษเลยเนี่ย
ไม่ใช่เรื่อง
มึงเนี่ยคนพิเศษนะ
คือแบบพิเศษใส่ใคร
<laughs> พิเศษของใครๆเลยสัส มัน อยู่ มา มา มาแคสให้เป็นพิเศษเลย ฝั่งนี้มีใครบ้างวะ
ฝั่งนี้เหรอ
มีดัมเปียมีเอ็มมุนนากันกันเบด
อารูน่าไหนวะ
ฮะ
ไหนอารูน่าเอา
อามุนหลา
อมาลา
อามุนหลา
โอ้ยเฮียกูตึงเลย มุลาพองอ่ะ
อามุนหลา เฮ้ยสเก๋า ฝั่งนู้นมีดังเก้นมาสเตอร์โซสติก
ว่า
ฟอสักพอแล้วฟอคัตเก้นอาเฉอ
พอเหอะ อ๋อมึงพอเหอะ
เกาเล็ด
สมองมึงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
โนแมด กูแพ้เชียวเลยเนี่ย โอ้
คลิปมึงนี่ยอดวิวกี่คนแหละ
ฮะ เกือบ
ยอดวิวเท่าไหร่
เกือบล้านนะเกือบล้าน
ล้านกูไอ้เหี้ยถึงร้อยกูก็ดีใจแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดจริงเลยนะแคสอย่างเงี้ย
เออ
ถึง
เนี่ยมึง
ถึงร้อยนี่กูว่าน้ำตาเล็ดแล้วไอ้เหี้ย
แขกรับเชิญพิเศษเลยสัตว์ มึงได้ลง YouTube มึงก็บุญแค่ไหนแล้วฮะ เขาให้มึงลง YouTube ก็บุญแค่ไหนแล้ว
กูขอโทษ
<laughs> นี่เลย
โอ้ยร้อนเผาร้อนเผาร้อนเผา
มันเก็บไปแล้ว อัพหนึ่งนำอัพหนึ่งนำ
เอาไปล้าดไอ้เหี้ยกูบอกตรงเลยอ่ะเอาไปล้าดเอาไปล้าดครับ
นิสัยดีมาก
นั่นคือประเด็น
ฮะเขาสั่งไอ้โจมตีแล้ว ฟังคำสั่งเพื่อนบ้าง
เปิดสิ
ใครเปิดอะไม่มีใครเปิดเลย
อำมาลา
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ยังโดนนะเฮีย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วเอาไปละ
มึงจะล้านหาอะไรแล้วหาเขาให้เข่าบ้าง
มันดี
มาแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
นั้นเฮ้ย
Ring of Soul Series มันดูซีรีส์ได้เหรอวะซื้อมาเนี่ย เนี่ย Ring of Soul Series เนี่ย
โอ้สมองไอ้เหี้ยอย่า
ตายตาย
มุก
ยิงยิงยิง
เหี้ยอะไรวะ
ยิงยิง เอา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 
ไต้หวัน
ยีเนี่ยสเกลมีอะไร มีวินวอล์กไม่งั้นตายนะ
ชอบกดพ่นไฟไม่ติดเซ็ง
เอาหน้าหมดอีก
กูออกอะไรดีวะ ฮาร์ดไหม
ไม่ออกบูธเหรอวะ
บูทคืออะไร
กูพูดผิด ออกลองตีนก่อน แล้วเขากำลังอลเวงกันอยู่
อ้าวผ่านโถเต็กจริงเลยอะ
เอา
มาแทงหรือ
โอ้
เล่นหน้ามัน กูเข้าใจแล้วมันต้องมีสกิลสาม
ทำไมทีมมึงแจกเลยวะ
มันลาเข้าไว้หน่อย
เครื่องกูแหลกหรือเครื่องมึงแหลกวะเนี่ย
ใช้ skill เล่นเลยกูมีนี่มี mana
โอ
เอามั้นดิครับเออแค่นั้นแหละ
ย โอ้ติดเข้ามาตาย โอ้ยเดียวเรียบร้อย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยแม่เย็ด
นี่คิวหมดมึงนี่เป็นมึงคิวหมดเลย
เฮ้ยทีหนึ่ง
โอ้พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเฮียแดมแดมเนี่ยจัดจัดกูเมตี้โอ้ย
นู่นนู่นโดนโดน เข้าแล้วเข้าแล้ว
จัดจัดจัด
มึงนี่ใส่ดียิ่งเลยสัตว์ ไม่ช่วยเพื่อนแล้วรอรัดอ่าโดนทำโทษ
โคตรต้นตีนอ่ะ หกศูนย์ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หกศูนย์ตอนนี้หกหนึ่ง
ตอนนี้แม่งคนบ่นไอ้เหี้ยใครแม่งคิววะ
โคตรเลว เลวชาติหมาจริงๆเลยกูไอ้แฮตทริกตั้งแต่ห้านาที ครับ ครับ
โอ้ทำไรวะ
ร้องยังหมาไอ้เหี้ย
เหี้ยดำงงเลยสัตว์ เฮ้ย
ระวัง
โดนแล้วอย่างเงี้ย โอ้นี่มึงรอรอล้าโดยเฉพาะเลยเหรอเนี่ย นู่นนู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้น
โหดโหด ตัวไหนเฮ้ยสักตัว
สักตัวสักตัวนี่ตัวนี้ตัวนี้
สักตัว สักตัว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้สักตัวไอ้สัตว์
สักตัว
มึงเกือบมึง
มีคนถามทำไมไม่ตัน ท่านผู้ชมทางบ้านจะถามว่าทำไมไพโลไม่ตัน ตันไม่เป็น ตันเป็นแค่ตอนที่เลือดมันเหลือน้อยอ่ะ
เขารอเวลานั่นแหละฮะ
แต่เกาแม่งเพื่อนโคตรรักเลยเนี่ย
เออให้ดำเปียบ้าง โอ้ยนิดนิดเดียว
โอ้โห ตอรี่ว่าแก เล่นน้ำมันสิคะ
ปึ้งปึ้ง
เออสวย ไอ้รถเหี้ยไอ้รถไอ้เหี้ยโอ้ดูไอ้รถเหี้ย สวยเอาโอ้ เลิกคุยเลยเนี่ย โอ้หวยเอ้ย โอ้ กูหมดกำลังใจเล่นเลยนะสเกลซูมตัวปลอมเนี่ย
นั่นคนบนไอ้เหี้ยใครลงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เออไฟโลกากรอร้านอย่างเดียวไอ้เหี้ยดูดิแอสซิสสองไอ้เหี้ยโดนด่าไปละพอห้าสิบตัวแอสซิสสอง คุยกูห้าเจ็ด ไอ้นั่นนั่งหี
เฮ้ยคิวด้วยตัวเองมันไม่เคยล้าเลยว่ะเอาเก็บไปแล้ว
ณจุดจุดนี้นะครับนะ
ไม่เคยล้านไม่เคยล้าน
นี่เป็นคิวแรกของกูเลยนะที่เก็บด้วยตัวเองเนี่ยกูพูดเลย ไอ้เหี้ยที่เหลือล้านขโมยไอ้เหี้ยเจ็ดตัวแรกอะ
เอาเอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วดำเปีย
ช่วยแดมนะ
โอ้เอาสักตัวสักตัว
สวยเปอร์ นี่ถ้ากูได้ยิง
ได้สักตัวไอ้แบบ
ไม่ได้เลย ยิงดิยิง
อี มึงจะเอาอีกเหรอแล้วแล้วอีกตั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 วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกลับมากลับมากลับมา
เอ้ย อีหนึ่งเออ
โคตรโง่เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยใครโง่ขนาดนี้ รู้ว่าไม่ไปแล้วเนี่ยรู้ว่าไม่ได้เนี่ย
เออโง่ดักดานเฮีย มันน่าจะ
เอ้ยทำไมทำไมคะแนนมึงสวยจังเลยวะ เป็นอาการคนที่เกียจเดิน
เออมึงก็รู้ไอเทมเนี้ยเนี่ยเนี่ย G O D E X เนี่ย เป็นคนดีนิดนึงไม่ออก นิดนึงนิดนึงสัตว์ ไอ้เหี้ยอันนี้ทำไมทำไม
ไม่ดีแล้วมั้ง
ไม่แพ้นะกูออกแล้วไอ้เหี้ยกูว่าเปียตันไปนานแล้ว แล้วเหลือเลย
เดี๋ยวนะ
เล่นหน้ามันสวย เออ
ให้เข่าบ้าง
มึงเห็นโซส่วนไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันตีได้ไงวะ
โอ้
อะไรกูกูยืนตีเฉยๆมึงไม่รู้เรื่อง
ดัมเปียกูสาเดินเข้าไปแล้ว
กูยืนตีเฉย
หวังคิวโดยเฉพาะเลย ตึงโอ้
ๆอย่า <laughs> คนเลวอ่ะ โทษครับโทษครับ โทษโทษ โคตรกวนตีนนะ ไปแย่งมาไปแย่งรูนเขาหรือบอกขอโทษขอโทษ
โอ้
กูตัวสีแดงนะ
นี่ รอคนเปิดอย่างเดียวแล้วล้านเนี่ยนะ
ใช่ นั้นเป็นสเต็ปไอ้เหี้ย
นิสัยดีเด้อเนี่ย ดัมเบลกูจะได้
อย่าไปตีมัน
โอ้
เออ
โห
เออว้าวไอ้เหี้ยสะใจชิบหายป่วยเล่นไม่พอแล้วอย่างเงี้ยแหละมา สิบห้าหนึ่งหวยถ้ากูไม่ตายตาแล้วนะกูอิ่มแล้วไอ้เหี้ยสิบนาทีอิ่มเป็นเป้โอ้
อิ่มเลย ยังยังไม่พออ่ะ ไปต่อให้คนรอคนเข้า
ออกอะไร ออกอะไรดีวะ มากูเล่นสายยิงเลยแล้วกัน สำหรับไพโลตัวนี้นะครับเขาไม่เคยพอครับ
แล้วเขาไม่เคยลาด้วยนะ คิวคิวด้วยตัวเอง
<laughs> ไม่เหลือเฮีย <laughs> ทุกตัว วงเล็บนะคะทุกตัว
คิวทุกเองทุกตัว
โคตรตอแหลเฮีย
เอาไปแล้วไปแล้ว เอาไม่ได้ทุกตัวเลยไหม
ไม่เป็นไร
พอให้เขาบ้างเราพอเยอะแล้ว
เออ
ช่วยดำเปียดิ ต้องไปล้างเขาอีก
<laughs> ลาดกูไอ้กูยืนยิงอยู่ กูล้าเลยกูถามดิกูล้าเลย
ตอนนี้ไม่มีทุกอย่างอะตอนนี้มึงได้คิวเขาหาว่าลาแล้ว
ทีหนึ่ง โอ้ยวิ่งไปไหน ถึงเหรอถึงเหรอ
นู่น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 ดังเคส มึงอย่ายืนเฉยดิวะ
ทีนี้ โคตรเลวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปช่วยเร็วช่วยเร็ว
ช่วยเพื่อนดิ
มึงอ่ะ
ตัวโน้นน่ะ โจ โอตี้แล้วเหี้ย
นู่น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 
อีกตัวเดียวอันไหน
นี่มึงรอรอยิงอะไรรอยิงลา
ตัวเดียวอันไหน
เอ้ยเข่าบ้างให้เข่าบ้าง
ไอ้กูอีกตัวเดียวกูอันไหนแล้ววะ
พอแล้วพอแล้วให้คนอื่นบ้าง
ดูงี้กูโคเด็กดีกว่าไอ้เหี้ย
ดูดูมาทำอะไรมาทำอะไรแถวนี้ฮะ
โนแมทหิว โนแมทเข้าบ้าน
มันสเกลแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยวิ่งตามเข้าไป
โอ้โห
จับกล้องไปที่สเกลนะครับ มา
เราก็มา
ลา โทษว่าเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหกลับบ้านเลยเหรอ
เออกลับบ้านเลย
ยังไม่คิดจะอยู่ช่วยเพื่อนเลยเหรอ
กูไม่ช่วยกูไม่สน กูได้คิวนะกูพอใจละ เหลวชาติหมาจริงๆ
ว้าวไม่จบไม่จบเดี๋ยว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 
อย่านะอย่านะอย่านะ
เกือบเกือบ
เอออีมอโต้ไอ้เหี้ย
โอ้ตายโอ้ถ้าไม่ตายนะนี่คะแนนสวยเนี่ย
เออยี่สิบเอ็ดศูนย์
กูถามมึงเหรอกูเห็นมึงตีบ้านสักป้อมยังวะ
หืมไอ้เหี้ยน้องเรียกพี่เลยควย
ปึ้งปึ้ง มามาเพื่อครั้งนี้มา
เอ
มาเพื่อครั้งนี้โดยเฉพาะ
อโอ้ต้องไม่ต้องนะ อ่า ต้องเข้าใจนะครับแบบว่า
มาเพื่อ โอ้ให้บ้างเดิมเปรี้ยว้โอ้ค่อยกูได้บ้างเถอะ
หยุด โอ ดำ กูจะโปรตี้แล้วน่ะ อย่าหลังกู อย่าหลังกู อย่าหลังกู
นี่
อย่าหลังกู
โอ้ยังจะเอาอีก
นี่
เอ้ยไม่จบเอ้ยไม่จบเอ้ยไม่จบ
อย่าหลังกู
ไม่จบ
อย่าหลังกู อย่าหลังกูบอกอย่าหลัง
ดำเปียมันคงบ่นไอ้เหี้ย
แบบคน คนจะดังมันก็หยุดไม่อยู่นะ
ตังเหลือ
เล่นของ damage เล่นของ damage แม่งเลยเฮีย
ปึ้ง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  จำเปีย
เฮ้ยเฮียแดมหลายรอบเลยนะ
ลาดกูแล้วใช่ไหมจำเปียบอก
แดมบอกมึงเอาไปยี่สิบหกตัวกูยังไม่บ่นเลย
ไอ้มึงบอกกูไปไม่กี่ตัวเยี่ยบ่นใช่ไหม
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเฮียกูว่าต้องขอโทษมึง โคตรเลวไอ้เฮีย
เอานี่ไปทำไมวะ
ขนาดขนาดการเบสอันตี้ไอ้เฮียยังไม่ได้คิวกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจเว้ย
ไม่ตั้งใจ ไม่บอกว่า
นะนะกูก็เห็นอยู่จ้ากูยืนตีอยู่เนาะ
ไอ้บอกว่ามึงไม่ต้องขอโทษก็ได้สัตว์มึงจะลามึงก็บอกมา
นาสั่นโคตรคอนเลย
โอ้
โอ้มึงดูมึงดูสกอร์
โอ้ กอ
มึงดูสกอร์มึงดูมึงดู
ห้าสิบต่อสิบ
คุณผู้ชมครับ นี่ครับแหม
นะครับ
รู้กันอยู่ไพโลนะ แหม่ตอนเนี้ย
ไม่เคยล้าใครครับ
ต้องเข้าใจ เออเฮียเล่นด้วยฝีมือตัวเอง
เนี่ยเพื่อนนี่ โตถ่วง
เดี๋ยวจะหาว่าคุย ถามว่าคุย
โตถ่วงมากเลยเพื่อนเนี่ย คิวด้วยตัวเองหมดอะ มามาเยี่ยมถึงบ้านเลย
เออ
ยังไม่จบยัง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 
โอ้เป็นไงล่ะ
ยังยังต่อยังต่อยังต่อมาตึงตึงตึง
เออกูมาเอาแค่นี้กูพอใจแล้วเฮียไปออน
เอายังไม่หมดเดี๋ยวหมดอีกสักสามตัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาสี่สิบคิวเลยอ่ะ
อะไรเฮ้ย
เพื่อนมึงได้ยืนมองไอ้สัส
กูตายกูตาย
โอ้โห
กูตาย
โอ้โอ้โอ้ยเยี่ยมงจะโหดไปไหนวะไอ้สัส
ตายกูตาย กูตาย โอ้สี่สิบเอ็ดศูนย์
โอ้ยโอ้ย โอ้โหดเกิน
สี่สิบเอ็ดหนึ่ง
โอ้ครับ
เหี้ยฝั่งนั้นแม่งร้องยังหมาหวยดูของมันดิ
ครับ นี่สำหรับบอกแล้วเขาโหดแล้วไม่เคยล้าใครคนนี้ ขอบคุณมากครับ บายบาย